อ่าครับ สวัสดีครับ เราจะมาดูนะครับ เพื่อนสมาชิกอ่าหลายๆคนเจอเหตุการณ์เหมือนผมนะครับ ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ มันจะเกิดจากมือเปิดด้านนอกหักนะครับ หรือว่าตัวตัวเนี้ยมันไม่ปลดนะครับ มันตกลงไป ตัวเนี้ยมันจะเกี่ยวกับตัวนี้ เป็นเหล็กยาวเข้ามาหากรตรงนี้นะครับ เนี่ยมันไม่มีมุมที่จะรื้อนะครับ อ่ารื้อข้างนอกก็ไม่ได้ เพราะก็กันอ่าขโมยนะครับ ทีนี้ลองมาดูว่าเราจะรื้อยังไงนะครับ ผมจะรื้อตรงนี้ก่อน เอา เอาน็อตพวกนี้ออกก่อน แล้วก็แงะฝามันออกนะครับ โอเค อันนี้ก็ทำเรียวๆกันเลยนะครับ สดๆกันเลยเนี่ยหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ อ่าแล้วมีในนี้อีกหนึ่งตัว เป็นแฉกนะครับ แฉกตัวนี้อีกหนึ่งตัว เพราะว่ามันจะต้องงัดออกมานะครับ อาจจะมีหักบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเราก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ อ่าตรงนี้เราก็ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดได้สวิตช์นะครับนี่งัดออกมาแบบนี้ อ่า มันก็จะมีปลั๊กตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ดึงปลั๊กกดออกนะครับ ทีนี้เราก็มาดูมือมือเปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะหลุดละ เราถอดน็อตออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องบิดเอียงนะครับ บิดเอียงให้มันเข้าไปในนี้ เดี๋ยวเอายางรีดน้ำ ยางรีดกระจกนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะงัดไอตัว ตัวฝาตรงนี้ออกนะครับ นี่ออกมาละ นี่ ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็จะเจอตรงนี้ละนะครับ ก็ค่อยๆ พยายามแงะครับ แงะดึง อันนี้ผมมือเดียวด้วยนะครับนี่นะเดี๋ยวนะ ลืมไปแล้วทำไง ต้องยกขึ้นนะเห็นนะ มันต้องสองมือ อืม เดี๋ยวมันต้องงัดฝาข้างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกคลิปนึงแล้วกัน เดี๋ยวหาวิธีกัน อ่ะ โอเค ผมจะดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ ให้ตรงนี้มันพ้นไปก่อน ดึงตรงนี้ขึ้น เนี่ย งัดตรงนี้ เนี่ย มันก็จะหลุด หลุดออกมาเลย นี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแค่หมุดนะครับ หมุด หมุด ลงไป แค่นี้ไม่มีอะไร พอให้มือเราเข้าล้วงเข้าไป เข้าไปเปิดในนั้นได้นะครับ หรือเราจะโยกเบาะถอดเบาะก็จะมีพื้นที่อีกหน่อยนะแต่มันช้าเนาะ อ่าตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันก็จะมีตัวสลิงดึงไป นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแฟลชดีกว่า อ่า บางทีตรงเนี้ยเซ็นทรัลล็อกตรงเนี้ยมัน มันกดค้างไว้ มันไม่ปลดออกไปอย่างนี้มันมันกด มันดูดอยู่บางทีเราต้องถอดขั้วแบตนะครับ ไอตัวเซ็นทรัลล็อกเจ้าปัญหาเนี่ยบางทีมัน เนี่ยบางทีมันดูดดูดไว้นะครับ เนี่ยบางทีมันหลุด อ่า ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้เราก็ดึงได้ดึง ดูว่าประตูมันเปิดไหมนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ เหล็กตรงนี้ เนี่ย มันจะมีขายาวไป หาตรงนั้น หาตรงในด้านในนี่ นะครับ เนี่ยเราก็ดึง เนี่ยเราก็ดึงนะครับดึง มันจะมี เดี๋ยวนะมันจะมีตัวเนี้ยไงในมือ สลักเปิดตัวเนี้ย สลักเปิดตัวเนี้ย มีตัวงัดปิดเปิดเนี่ย เราก็ เนี่ยเราก็โยกได้เลยมันก็เปิดทันทีเลยตัวนี้กดปึ๊กนะ อันนี้ผม ถือมือถือด้วย เอ๊ยยังไงดี เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวมันจะ เนี่ยไง กด กดสลักตรงนั้นนะครับตรงนั้น สลักตรงนั้นมันก็จะเปิดเลย ประตูเนี่ยประตูแล้วก็จะเปิดออก นี่เห็นไหมครับ ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปล้างกลไกตรงกรสับนะครับ กรสับตรงนี้ ดู โอเคลองดูนะครับ